สิงคโปร์ครับ ปีนี้ ตอนที่ออกอากาศในปี สองพันยี่สิบห้า
ครับ
สิงคโปร์เพิ่งครบ หกสิบ ปีนะครับ
ครับ
เพราะสิงคโปร์เนี่ยออกมาจากสมาพันธรัฐมาลายูเนี่ยเก้าสิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เขาสร้างชาติยังไงวะ
อืม
ทำให้คนทุกคนแม่งลุกขึ้นมา แล้วมี mentality เดียวกันคือเราต้องทำให้เราเป็นคนที่มีคุณภาพมากที่สุดในโลก
ผมว่ามันยากตรงที่เขาไม่ได้มีแค่คนจีนเนี่ยปัญหาเชื้อชาติเนี่ยเขาคุมอยู่ได้นี่มหัศจรรย์มาก
นโยบายแรกๆของ ของลีกวนยูคือ
ลีกวนยูครับ
ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าทุกคนเป็น Singaporean ตอนนี้เขาทำ housing อะครับ
ครับ
บ้านอะให้ทุกชนชาติมีสิทธิในการเข้าถึงบ้านรัฐก่อนถ้าคุณมีบ้านในแผ่นดินนี้คุณจะไม่ไปไหน
อืม
จากนั้นบอกทุกคนว่า สิ่งเดียวที่เรามีคือทุนมนุษย์เฮียก็ไปงานโลจิสติกส์กันก็พูดได้ดีมากว่าประเทศไทยหาเงินจากอะไรครับอ๋อท่องเที่ยวครับการส่งออกครับไฟฟ้าครับและสิงคโปร์ซึ่งรวยที่สุดในภูมิภาคหาเงินจากอะไรครับเขาส่งออกเลยครับเฮียทุกคนในห้องเงียบหมดเลยอาจารย์คนนั้นพูดว่าส่งออกพ่อค้าไงครับถ้ามนุษย์หนึ่งคนมีคุณภาพแล้วเขามีห้าล้านสี่แสนคน ประเทศเขาจะขนาดไหนมนุษย์สร้างการเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับ